สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ หยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจเอามาวิเคราะห์ วิจารณ์นำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อยนะคะพี่น้องค่ะ ในเหตุการณ์นี้มาดึกหน่อย แต่ขออนุญาตแล้วกันนะคะพี่น้องครับ พอดีมาดามหน่อยไปติดตามเพจของคุณสันต์ ตติกุล จริงๆ แล้วก็ติดตามมานานแล้วล่ะ ท่านได้พูดได้วิจารณ์ไว้ถือว่าดีมากๆ เลยในเรื่องราวของ 4 ก สตอรี่ อย่างที่ว่า หนึ่งในนี้ก็คือล่าสุดคุณสันต์ ตติกุลมีการโพสต์ล่าสุดเนี่ยนะคะพี่น้องคะ มาดามหน่อยได้อ่านก่อนนอน พอเห็นแล้วก็อยากหยิบยกมาถือว่าเอามาอ่านให้ฟังแล้วก็มาขยาย ก็ขอขอบคุณ ขออนุญาตไปทางเพจดังของคุณสันต์ ตติกุลแล้วกัน เพิ่นมีการโพสต์ในสาธารณะ น่าฟังมากๆ ขออนุญาตหยิบยกมาอ่านให้พี่น้องประชาชนฟังแล้วกันนะคะพี่น้องคะ น่าฟังแล้วก็น่าคิดตาม ขออนุญาตอ่านนะคะ คุณสันต์ตติกุลก็ขออนุญาตแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ คุณสันต์มีการโพสต์ลงในสื่อสาธารณะบอกว่าอย่างนี้แล้วกันนะพี่น้องคะ ยังจำกันได้ไหมครับ กระทงคุณไสย กระทงสะเดาะเคราะห์ กระทงหลงทางที่ยูทูบเบอร์ป้าแก่คนหนึ่ง ดันเสล่อเอาไปลอยในลำธารซึ่งอยู่ในเขตที่ดินแม่น้องจนเป็นเรื่อง อ่ะ เราก็จำได้ช่วงนั้นน่ะนะคะ แล้วก็เขียนต่อมาบอกว่า ผมมานั่งทบทวนดูตั้งแต่มีเรื่องกระทงบ้าบอนี่ ฝั่งเถิกพวยและผองพวก มีแต่เรื่องซวยๆ เข้ามาในชีวิต เริ่มตั้งแต่โดนแจ้งเรื่องครอบครองเสาไฟฟ้าหลวง จั่วหลังคาบ้าน ล้ำที่ดินหลวง เจาะบ่อบาดาลลึกเกินกำหนด แล้วไม่ขออนุญาต ยูทูบเบอร์บางช่องโดนชาวบ้านกกอกร้องเรียนทำผิดกฎ ยูทูบเบอร์หลายช่องโดนแจ้งความ โดนฟ้องคดีหมิ่นประมาท FC จากใต้มาเที่ยวบ้านจำเลยแล้วประสบอุบัติเหตุ และล่าสุดเถิกพวยตาแก่และยูทูบเบอร์มีอาการป่วย ผมว่ากระทงของป้าแก่คนนั้น มันเป็นกระทงแห่งความซวยจริงๆ นะครับ ไม่รู้แกไปอธิษฐานอะไร ทำไมความซวยมาเยือนฝั่งแกล้วนๆ ทำไมผมนึกถึงวันที่ 21 เมษายน ที่ศาลนัดฟังคำพิพากษาคดีรุกป่า สร้างปูนปั้นสัญลักษณ์บาป คนบางคนจะซวยหนักเข้าไปอีกหรือเปล่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม กรรมคือการกระทำทำอะไรไว้ก็ต้อง เป็นไปตามกรรมนั้นนั่นแหละค่ะพี่น้องคะนั่นคือสิ่งที่ก็ขอบคุณทางเพจ ของคุณสันตติกุลนะคะพี่น้องคะมาดามหน่อยได้อ่านแล้วตะกี้ก่อนนอนก็พอเห็นแล้วก็เหมือนกับว่ามันน่าคิดตามนะคะพี่น้องคะเพราะว่าช่วงหนึ่งที่เรารู้กันว่ามันก็มีป้าแก่คนหนึ่งอย่างที่ว่านั่นแหละค่ะพี่น้องคะทำกระทงแล้วก็เอาไปลอยแล้วก็เผอิญไปลอยไปวางตรงนั้นมันเป็นที่ของแม่น้องชมพู่อย่างที่เรารู้กันนะคะพี่น้องคะก็มีการออกข่าวกระพือหึมกันอยู่ตรงนั้นมาระยะหนึ่งเหมือนกันแต่คราวนี้พอคุณสันตติกุลเอาลงมาโพสต์ในสาธารณะแบบนี้มาดามหน่อยมองว่ากับการที่เป็นแบบนี้มันก็เป็นสิ่งที่น่าคิดตามที่คุณสันตติกุลพูดเหมือนกันกับพี่น้องขาว่าเหตุการณ์ที่กระทงหลงทางณวันนั้นเขาถือว่าเป็นกระทงหลงทางแล้วก็เป็นกระทงเกี่ยวกับคุณไสยประมาณหรือเปล่านะคะพี่น้องขาแล้วก็เป็นการสะเดาะเคราะห์ให้นั่นแหละค่ะพี่น้องขาให้ทางฝ่ายจำเลยอย่างที่เรารู้กันแต่ขณะเดียวกันก็คือการอธิษฐานที่คุณสันพูดเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นอะไรมันทำไมมันก็เหมือนที่คุณสันโพสต์ลงมาเพราะว่าอะไรไม่ว่าจะเป็นสี่กอผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าช่วง ระยะนี้อย่างที่ว่าไม่ว่าจะเป็นการที่แจ้งร้องฟ้องกันแล้วก็ยูทูบเบอร์มีปัญหากันฟ้องร้องกันนู่นนี่นั่นอยู่ในเหตุการณ์ของทางฝ่ายจำเลยทั้งนั้นนั่นแหละค่ะพี่น้องคะนั่นคือสิ่งที่เรามองเห็นแล้วว่าหรือว่ามันจะเป็นเพราะว่ากระทงหลงทางอันนั้นเป็นกระทงคุณไสยหรือเปล่าคืออย่างที่เรารู้กันถ้าเป็นคุณไสยเนี่ยถ้าทำดีก็ดีไปถ้าทำไม่ดีมันก็จะย้อนกลับมาหาตัวเองหรือเปล่าก็เป็นความเชื่อนะคะพี่น้องคะไม่เชื่อก็ไม่ลบหลู่แต่สิ่งที่คุณสันออกมาโพสต์นี่เราคิดว่ามันน่าจะคิดตามได้นะคะพี่น้องคะว่าเอ๊ะทำไมมันมีปัญหาแต่เรื่องซวยๆเรื่องซ้ำๆเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นบ่อบาดาลไม่ว่าจะเป็นไอเสาไฟอยู่ๆมันก็เกิดเรื่องขึ้นมาหรือไม่ก็ไอการที่มุงหลังคาออกมาล้ำที่ของหลวงออกมานิดหน่อยเท่านั้นเองมันก็มีการแจ้งร้องฟ้องร้องการแจ้งการร้องการฟ้องก็ดันผิดตามที่เขาฟ้องร้องร้องเรียนมามันก็ดันผิดไปตามนั้นนั่นคือสิ่งที่เราและน่าสนใจอยู่นะพี่น้องนะและที่สำคัญก็คือคุณสันอธิบายต่อว่า พวกก็เป็นห่วงวันที่ 21 เมษายนที่จะถึงอีกไม่กี่วันวันนี้ก็วันที่ 18 19 ไปแล้วเนี่ย ก็อีกวันสองวันเนี่ยจะไปนั่งฟังคำพิพากษาแล้วก็ช่วงนี้ก็บอกว่าเห็นเป็น โรคติดโรคกันเยอะแยะมากมายแต่ก็ไม่รู้จะไปได้หรือเปล่านะคะพี่น้องคะแต่ถ้าพูดถึงว่า วันที่ 21 นี้ก็จะไปมีการฟังคำอ่านคำพิพากษาไม่ว่าจะเป็นบุกรุกป่าหรือไม่ก็ไม่ว่าจะเป็นที่บอกว่าพญานาคปู่ปาริจิตเขานั่นแหละค่ะพี่น้องคะจะฟันธงออกมาว่าเป็นอะไรอย่างไรแต่ สังคมส่วนมากเขาก็มองว่าน่าจะรอดยากอย่างที่ว่า มันก็เป็นการที่เหมือนกับว่าซวยซ้ำซ้อน มีเรื่องมีราวขึ้น แต่เรื่องที่มันกำลังจะถึงวันที่ 21 เนี่ยมันก็เลยเหมือนกับว่ามันจะรอดไหมมันจะเป็นการซวยซ้ำซ้อนเหมือนกับที่ผ่านมาเกี่ยวกับมิเตอร์ไซปนเกี่ยวกับจำเลยนี่หรือเปล่าครับพี่น้องคะแล้วก็มีการฟ้องร้องกันยูทูบเบอร์ทะเลาะเบาะแว้งกันคนใกล้ตัวไม่คิดว่าจะมีปัญหาก็กลับมีปัญหากันนั่นคือสิ่งที่คุณสันได้ โพสต์ไว้มันก็น่าคิดค่ะพี่น้องคะเราก็มารอดูว่าถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้มันน่าจะเป็นเกี่ยวกับกระทงหลงทางกระทงคุณไสยกระทงที่บอกว่าสะเดาะคงสะเดาะเคราะห์อะไรหรือไงแล้วก็มัน feedback มาหาตัวเองมาเข้าตัวเองนั่นแหละเหมือนภาษาบ้านเราก็จะบอกว่าทำเรื่องคุณสงคุณไสยอะไรยังไงแล้วก็จะ feedback ก็จะกลับมาหาตัวเองมันก็เป็นเกี่ยวเนื่องมาที่เราเห็นว่างั้นเถอะค่ะพี่น้องค่ะแต่ตอนนี้มันก็จะเหมือน 21 นี้มันจะเป็นซวยซ้ำซ้อนจะเป็นการที่ไม่รอดตามที่เป็นข่าวตามที่เราติดตามกันอยู่นั่นหรือเปล่านะคะพี่น้องคะเราก็ติดตามดูว่าวันที่ 21 ที่เป็นยังไงแต่คราวนี้ก็คือวันนี้เห็นทนายสมเกียรติมีการพูดถึงแล้วก็มีการออกมาไลฟ์สดมาดามหน่อยจับข้อสังเกตเห็นเพราะว่าไปนั่งฟังทนายสมเกียรติอยู่เหมือนกันกับพี่น้องคะแล้วก็มี FC นี่แหละเขียนไปถามทนายสมเกียรติทำนองที่บอกว่าแล้ววันที่ 21 นี่จะไปเป็นทนายที่นั่งฟังในศาลฟังคำพิพากษากับจำเลยหรือไม่ประมาณนั้นนะคะพี่น้องคะแต่ทนายสมเกียรติก็มีการพูดอ้อมแอมไปก็รอดูก่อนว่าเห็นบอกว่ามีเรื่องโรคเรื่องภัยอะไรยังไงก็อ้อมแอมไปอยู่นั่นนะคะพี่น้องคะก็รอติดตามดูอยู่ว่ากับการที่อาจจะไม่ไปหรืออาจจะไม่ไปในส่วนของทนายสมเกียรติที่เรานั่งฟังล่าสุดที่ทนายสมเกียรติทำการไลฟ์สดวันนี้เราก็จับจุดได้เหมือนกันล่ะค่ะก็ตอบเบี่ยงไปก็ตอบไม่ตรงประเด็นประมาณที่มีคนถามว่าจะไปไหมวันที่ 21 เนี่ยก็ไม่ได้ตอบไม่ได้ปฏิเสธไม่ได้เยสหรือโนประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะก็รอดูน่าจะเป็นการที่อาจจะมองเห็นแล้วว่ามันน่าจะรอดยากอย่างที่ว่าหรือเปล่านะคะพี่น้องคะแล้วก็ตัวจำเลยกับทนายเองมีปัญหากันลูกความจับกับทนายมีปัญหากันเองก็คงจะ เริ่มเรื่องราวก็คงจะไปไม่สวยอย่างที่ว่านะคะพี่น้องคะก็รอดูว่าจะเป็นอาการเป็นอย่างไรแต่ก็ขอขอบคุณ คุณสันตติกุลนะคะพี่น้องคะมาดามน้อยก็ติดตามเพจอยู่แต่วันนี้ล่าสุดนี่ออกมาโพสต์นี่มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราน่าคิดตามเหมือนกันขอบคุณทุกเสียงทุกสายนะคะพี่น้องคะก็รอดูว่าจะเป็นอะไรยังไงมีอะไรเพิ่มเติมเราจะมาอัปเดตให้พี่น้องประชาชนฟัง FC ฟังนะคะขอบคุณทุกเสียงทุกสายจริงๆค่ะสวัสดีค่ะ